ลูกค้าเอา3 แผ่นใช่ไหม
ใช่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 
500 บาท
ตบหน้าเลยโรตีบ้านปะปะเราขายกาดรวยเลยหรือไงวะ โอ้พ่อค้าคงทำเช้าไม่กินแล้ว
เออไม่กินก็ดีพ่อค้าจะได้กิน
อ้าวเดี๋ยวจะไปบอกทุกคนเลยว่าพ่อค้าร้านนี้ขายของไม่ได้เรื่อง
อ้าว มันเป็นงั้นน่ะ เอาใส่ไม้สีอะไร
เอาใส่ไปเถอะเอา5 แผ่นห้าอันไม่ใช่5 แผ่นเรียก5 อันปะวะไม่ใช่5 แผ่นพูดผิด
5 แท่ง
ไม่ใช่ไอติมนะ5 แท่ง
เอาไส้น้อยๆนะ
น้อยๆเริ่มมันต้องเยอะมากเดี๋ยวไม่พอ
ประมาณนี้พอไหม
นั่นก็น้อยไป
อ่ะให้นิดนึงก็ได้ นี่เห็นว่าเป็นลูกค้าเพิ่งมาใหม่นะ แท่งที่หนึ่ง
ทำเร็วๆดิ หิวแล้วเนี่ย ทำเลยชักช้า
แท่งที่สอง
ง่วง
แท่งที่สาม เข้าสิวะ อีกสอง
เกลียดจากการแกะเนี่ยโคตรเกลียดเลย
แท่ง สี่นะ
<coughs>
ขาดขาดขาด ขาด
ก็แกะมาจากอีกด้านหนึ่งสิ
ไอ้นี่กระเด็น
เฮ้ย
โอ้ใช่จะหมดละ แต่ลูกค้าคนนี้กินคนเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวตลกละ อะไรเมื่อวานเห็นอะไรเยอะไปไหนหมดแล้วล่ะกินหมดแล้วเหรอ
ยายฉบไปแล้ว นะอันที่สุดท้ายไว้แค่นี้พอนะ นี่จ้า5 แท่ง
ขอบคุณค่ะหนัก